สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้จะพา มาดู ช่างนันครับว่า
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ก่อนครับ โชว์ของหน่อยวันนี้จะทดสอบในส่วนของ saramonic
saramonic
ครับผมว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้จักแต่ saramonic
โลโมโซนิก ตลกเฉยเลย ดูนะครับไหน อยู่ในส่วนของกระบวนการตัดนะครับ ด้วยเครื่องเลื่อยสายพานในตำนาน มาแป๊บเดียวเป็นตำนานเลยนะครับ ความเก่าก็ ผมแกะไปรอบหนึ่งนะครับ แกะไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ก็ น่าจะต้องเอามาเชื่อมปะผุนะครับสนิมก็กินเรียบร้อย อันนี้ เป็น part อะไรครับอาจารย์
นี่เป็น part เครื่อง
เดี๋ยวเสียบไมค์ก่อนครับ โชว์ของก่อนว่าเรามี
ซี เอ็น ซี พลาสมา
part ในส่วนของ ซี เอ็น ซี พลาสมา
ตัวยึดมอเตอร์ซ้ายขวา ของเครื่องพลาสมา
ซี เอ็น ซี พลาสมานะครับ จากเครื่องของโครงการเราที่ จะทำเพื่อที่จะใช้ในส่วนของในแผนกวิชานะครับ ก็โดยระบบเราก็ใช้ในส่วนของ
เอาตัด
ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของหัวพลาสมา
บวกสิบมิล
เอากลับมาคืนก่อนไหมครับครู
สองร้อย สองร้อยสิบ
พอเอากลับมาคืนก่อนไหมครับ
เดี๋ยวแต่มึง เอาจะได้ก็ได้นี่ได้สองร้อยสิบ
อันนี้ตอนแรกมันมายังไงแบ่งครึ่งก่อนเปล่า
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งเสร็จแล้วผ่าครึ่งต่ออีก
ตัดยาวเอาสองร้อย
อ๋อ
ที่เหลือมันไม่ได้ก็ช่างมัน
อันนี้ส่วนไหนส่วน
ตัวยึดมอเตอร์
ปรับได้นะครับ แต่องศาระบุได้ไหมเครื่องนี้
แต่วันนี้เวลาลงมันแตก ตอนนี้มันระบุไม่ได้
ไม่ได้นะครับเอียงได้อย่างเดียวองศาก็ต้องใช้ใบวัดมุมมาตั้งเอานะครับ ใช้ดีนะครับใช้ดีใช้ได้ แต่ก็เก็บด้วยนะครับใช้แล้วเก็บด้วย
สัมผัสคู่ตัว
โอ้ไม่ต้องผ่านหรอก
<laughs>
สองร้อยบวกไปเลยสิบไปเลยไป
ไปซื้อโซล่ามาล้างเครื่องเลยไปทำสะอาดขนาดนี้
หืม
สำคัญกว่าการใช้เครื่องนะครับก็คือในส่วนของการ ดูแลรักษาเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องใครก็ใช้เป็นครับ
ถ้าร้อยสี่สิบห้านี่ได้เลยใช่ไหม ไปตัดร้อยสี่สิบห้าไป ตัดแล้วใช่ไหม ดีทีออกยัง
ปรับระยะนะครับเพราะว่าเราจะตัดในส่วนของ อ่าความยาวแล้วก็ตอนแรกหน้าตัดมันกว้างนะครับก็เลยต้องทำการเปลี่ยน ในส่วนของตำแหน่งการจับยึด
ต่างๆเขาเด้อลูกพี่
แจผมอะ
เสื่องเจ้าของ วัดจากตัวไหนครับ วัดจากร่อง อ้างอิง
ยิง
ตั้งฉากนะครับ ก็เป็นการทดสอบในส่วนของ ไมค์ saramonic นะครับรุ่น blink ห้าร้อย
ต้องเอาไปใส่
Transmitter นะครับ
ใส่ให้ enter เสียบลงนม
แต่อาจารย์วุฒิพงศ์ก็จะเคยดูจาก Enter Channel นะครับ Enter Shop ถ้าใครเป็นสายซิ่งก็จะรู้จัก Enter Shop ใหญ่แรงนะครับ เทอร์โบคู่ เป็นตัวขับด้วยเป็น ช่างด้วย มัวแต่ enter ลืมดูฉากคูนันเลยนะครับ
ความกว้างมันสองร้อยใช่ไหม
เรามาดู
สองร้อยสิบบวกไปห้าห้ามิล
คูนันนะครับว่าจะใช้วิธีการ
เดี๋ยวมันเบี้ยวอ่ะเมื่อกี้ตัดไป
เซตตัดยังไงให้ได้ ขนาดที่ต้องการนะครับ จากเมื่อกี้เบี้ยวไปห้ามิล ดูซิตอนนี้ ทำการเช็ดล้างขนาดนี้ จะเบี้ยวเพิ่มเป็นสิบมิลหรือว่าลดเหลือศูนย์มิล
เปิดน้ำเปิดไฮดรอลิกน้ำ
นั่น
โอ้โหไม่ห้าดีกว่า
ขยับเข้ามาอีกนะครับ เพื่อให้เป็นการประคอง ได้อยู่ระดับเหมาะสมกับชิ้นงาน
แน่นแล้วใช่ไหม
ทำการปรับความหนืดนะครับในส่วนของความหนืด เพื่อให้ในส่วนของการยกของแขนนะครับลงตามความหนืดของ วาล์วที่เราทำการเปิดนะครับ ปรับสเกลได้นะครับปรับสเกลได้ ก็ ลงตามน้ำหนักนะครับตามน้ำหนัก วัสดุวันนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมเกรดไหนนี่ รู้ไหมนี่ใครเป็นคนจัดซื้อมา
เอาคุย
ไม่ทราบเกรดเลยนะครับแต่ดูจากในส่วนของเศษที่ออกมา
<laughs> เลยลาซาด้า
ก็
Shopee
ถือว่า น่าจะเกรดปานกลางนะครับไม่ถึงกับ
ป๊อไปหาน้ำมาให้พี่หน่อย
เศษมาก
เอามาขวดแค่นั้นมอนมีอยู่มั้ง เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งทิ้งกูนะเว้ย
มึงอย่าเพิ่งทิ้งกูนะเว้ย
<laughs> มึงเข้าคอร์สกับกูสองคนแล้วนะ เดี๋ยวซวย
ทิ้งกูโดน กูโดนคนเดียวไม่ไหวนะครับ
ครับ ไปขายข้าวครับครูพรรษาครับ <laughs> วันไหน
จารย์ศาสตร์นะ
ท่านแกเข้าน้ำเอาน้ำธรรมดาแล้วเพราะว่าพี่เติมเยอะแล้ว
ไอ้นั่นเล่นพระอาจารย์สหัส จัดหนักเมื่อคืนเลย อาจารย์ตื่นมาไม่ไหวเลย ไม่ใช่ไรแกน่าจะไปเกี่ยวข้าว อันนี้ในส่วนของที่เราไม่ใช้นะครับแต่ก็ใช้ในภายภาคหน้า
นี่
หิวอยู่ไหม
<laughs>
ให้ดู ใบใกล้ๆนะครับใบมันจะไม่เสมอกันนะครับในส่วนของ ใบเลื่อยชนิดนี้นะครับมันจะมีในส่วนของ
เขาเผื่อแล้ว
สามฟันนะครับที่มันเป็นฟันใหญ่แล้วก็อีกสามฟันที่เป็นฟันเล็กนะครับ ก็
ทำไมอ่ะ
สั่งมาใช้นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ดูในส่วนของเศษนะครับเศษ
น้ำไม่ลงอ่ะ เติมน้ำ เติมแล้วด้วยเปิดแล้วสิ
ต้องไปดูกรองอ่ะ ไอตัวข้างล่างอ่ะ นิ่งเครื่องนี้ถ้า ตั้งได้ดีๆมัน ตัดดีอยู่ เป็น มอเตอร์หนึ่งแรง นะครับ สามร้อยแปดสิบนะครับใช้ในส่วนของ ไฟโรงงาน ห้าสิบเอส สองแอมป์ เนื่องจากว่า เปิดทิ้งไว้ในช่วงที่เขา ทำห้องนะครับมันก็เลยมีฝุ่นเข้ามาเกาะเครื่องเยอะไปหน่อย ถ้าใช้ทุกวันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไอ้นั้นอุตส่าห์ทาสีพื้น
เป็นไร ผมเพิ่งซ่อมมันเสาร์ที่ผ่านมาเอง
เดี๋ยวพี่นันก็ทาใหม่
มิลหนึ่ง
อะไร
อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าจุด เก้า
สี่สิบเก้าจุดเก้ากับ
ร้อยห้าสิบจุด เจ็ด
เป๊ะแต่มึงเลยมึงวัดเองเนาะ
อันนี้สี่สิบสามจุดสาม
ดูในส่วนของงานกลึงนะครับจาน เอ็ม ได้อะไรมากลึงอีกแล้วเนี่ย
ร้อยห้าสิบสอง กินหนัก อ๋อนายช่วยยกเหล็กพี่หน่อย พี่เอ็มแกจะเอาเท่าไหร่
ประมาณนี้นะครับก็ ในส่วนของเครื่อง แล้วก็เป็นการทดสอบในส่วนของไมค์ saramonic นะครับที่ทางแผนกวิชาซื้อมาใช้เพื่อที่จะทำในส่วนของสื่อการเรียนการสอนนะครับ วันนี้ก็เปิดเทอมได้วันที่สองแล้วนะครับในส่วนของ การเรียนการสอนก็ยังเป็นลักษณะของการเรียนออนไลน์นะครับในส่วนของทางแผนกวิชา
ไม่ยาวแล้ว
ก็เอามาฝากพวกเรานะครับ
หนักนะ
สำหรับใครที่คิดถึงทางแผนกวิชา ก็เราก็เตรียมพร้อมไว้หมดนะครับ ทั้งในเรื่องของการสอนออนไลน์ แล้วก็ ลักษณะของการเรียนที่จะกลับมาเข้าเรียนในวิทยาลัย ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ